เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมมาครับอยู่แล้วอยู่ไหน
ก็ฮัลโหลนะสวัสดีด้วยนะครับ นี้นะฮะจากลิงก์เว็บกันแล้วกันที่ดูนะฮะเสียงที่สุดก็
นะครับ เอาชีวิตรอด part ที่สองกันนะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อนะ
ไอแปดก็ไปนะเครดิตด้วยนะเดี๋ยวจะใส่นะฮะเครดิตก็ คนที่ดูก็น่าจะไปติดตามกันนะเออนะผมได้เว็บหนึ่งนะที่เอ่อเอา
อ่าครับ
เดียวกันนะฮะ ไอแปดยี่สิบเอ็ดนะฮะผมไปดูมาผมขำมากเลยนะไม่ได้ตรวจสอบเลยว่ามันคือสิ่งไหนนะก็มาโอ้โหฮามากก็
ขุดก่อน
ไม่ได้ขึ้นแน่นะก็เป็นปกติเป็น
ขอขุดให้หมดแป๊บนึงนะ
ที่มาใช้นะฮะก็ ก็ของจริงนะที่ขึ้นมาพูดตอนนี้นะครับผม
อ่า
นะจะไม่แข็งนะคนไม่ฟังกันนะนะ
ผมก็จะไม่มีอะไรพูดนะครับวันนี้ก็แค่มาเอาชีวิตรอดธรรมดาธรรมดา
ไม่ก็นะไปแบบ เรื่องนะฮะ แท็กออนไททันนั่นเองนะ
ถามว่าผมทำไมไม่
ก็แท็กออนไททันนะฮะ
stream นะฮะ เหมือนเขาบ้างนะ
แท็กออนไททันนะผมใส่ใส่
แม่ง Android ผมเป็น ห้าจุดศูนย์
สอนนะโอเคนะฮะ
ใช่ ห้าจุดหนึ่งอะ
โอเคนะฮะไม่ใส่ตรงรู้เรื่องแล้วนะฮะ
แล้วแม่ง stream ไม่ได้ ไอสัตว์มันเพราะอะไรวะ
อ่าสอนที่หลังใส่ตรงรู้เรื่องก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะโอเค
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมให้ดูก็แล้วกันนะ โอเค
ตอน บาดแผล
อ๋อครับ
เหมือนพวกเราจะทำให้ไททันส่วนใหญ่มารวมตัวที่กำแพงได้สำเร็จแล้วนะ แม้ว่าพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังเสียไพร่พลไปถึงร้อยละยี่สิบ
เราไม่ได้เสียพวกเขาไปหรอก ไม่มีแต่คนอาสาไปตาย ทุกตายเพราะอาจารย์บ้า
อ่า ผมก็จะสร้างหลังคาก่อนนะ
สงครามครั้งนี้คือสิ่งที่จะชี้ชะตาของมนุษย์ เพื่อจะทำให้มนุษย์ดำรงอยู่ต่อไป ต่อให้ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรก็ยอม
ตัดไม้แป๊บ อ่า ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อสร้างบ้านของผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะ เดี๋ยวผมก็จะ ออกจากระบบนี่นะครับ ไม่กี่วันเนี่ย แล้วผมจะเปิด YouTube กับเพื่อนผมนะ ถ้าคนอยากดูแล้วก็เดี๋ยวผมก็ยังไม่ออกจากระบบนะ ผมก็จะแจ้งแจ้งที่คลิปช่องนี้แหละครับ อ่า
อะไรของมันน่ะ มันก็เหมือนกับไททันตัวอื่นๆนี่นะ
หัวหน้าเอ็นครับ มีไททันเข้ามาใกล้สองตัวเป็นชนิดสิบเมตรและหกเมตรครับ
อ๋อ
ข้างหลังหนึ่งตัวเป็นชนิดสิบสองเมตรกำลังมุ่งหน้าทางนี้
ทีมถอนกำลังเถอะ จะบ้าได้เหรอ ดูประตูไม่ได้
นะฮะตกแต่งนิดนึง
อ่ะ
อ่าฮะ
ช่วยไม่ได้นะ คงต้องทิ้งไว้ที่นี่
อ่าฮะ เสร็จ ต่อไป
กระสุนควันสีแดงมาจากแนวหน้า เหมือนว่าจะเกิดปัญหาในขณะปฏิบัติภารกิจครับ นี่หมายความว่าเพื่อนของผมต้องตายอย่างไร้ประโยชน์ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยดูนั่นสิ อะไรอะมีอะไร ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอ
ทำไมต้อง
อ่ะฮะ เฮ้ยอามินจะไปไหนนะ ผู้บัญชาการพิกซิส
แกะ
ควรจะเรียกหน่วยคุ้มกันประตูอยู่กลับมาโดยด่วน จะดีไหมครับ
แกะอยู่ไหนวะ
สั่งให้ทหาร
Rew ออกมา Rew ไอ้ไอ้เหี้ยเอ
เหมือนกัน ล่อไททัน
้ย
ไปที่หัวมุมของเมืองเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยมึงออกมา
ส่วนพวกทหารหัวกะทิฉันมอบอำนาจในการตัดสินใจให้แล้ว
สับ โอ้โห
พวกเขานั้นไม่ได้เป็นแค่ทหารที่เก่งกาจแต่ฉันได้ฝากอนาคตทั้งหมดของมนุษยชาติไว้กับพวกเขา ฉันไม่ยอมให้พวกเขายอมแพ้ง่ายๆแบบนั้นหรอก
นี่ไงไอ้เหี้ย เฮ้ย แบบใกล้หมดละ
เรื่องในทหารจะผ่านหรือเปล่าฉันจะไม่ออกคำสั่งถอนกำลัง
แปลกชิป
ให้พวกเขาดิ้นรนจนวินาทีสุดท้าย
อ่าค่ะ
นี่ ขอหาพระแสงอะไรออกคำสั่ง
โอ้เดี๋ยวผมจะไปหา L
มันไม่ใช่ความ ผิด
N C นะ
เราไม่น่าเชื่อถือตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ดีพวกเราก็พยายามเต็มที่ หมดแล้ว เข้าใจนะหน่วยของเราจะกลับไปที่กำแพง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆเอาเข้ามา วิเคราะห์หน่วยเธอจัดการเจ้าสิบสองเมตรด้านหลัง หน่วยของฮิโรมิกับฉันจะจัดการสองตัวด้านหน้า
ว่าไงนะ
ฉันเป็นคนที่มีอำนาจสั่งการ เงียบและทำตามคำสั่ง
ไป หาหมู่บ้าน N
เราจะปล่อยเยเกอร์ในสภาพ ที่ไร้การป้องกันไม่ได้
N C ก่อนนะฮะ
เราจะเปลี่ยนแผน พวกเราจะปกป้องเยเกอร์ จนกว่าจะได้สติคืน
ไปไปไป
นี่คือข้อสอบของมนุษยชาติ
เอาละครับใครอยากให้
จะทิ้งเขาไว้ไม่ได้เด็ดขาด
ใครอยากเล่นกับผมก็
พวกเขาไม่เหมือนเรา ที่ไม่มีใครมาแทนที่เขาได้
เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาก็มาเล่นกับผมก็ได้นะ
แต่ว่าสงครามที่ไม่สมบูรณ์นั่นน่ะ หน่วยของฉันกับทหารสละชีวิต และจะให้ฉันเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อให้มันได้เนี่ยนะ
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะเสียไปกี่คนตายกี่ครั้งเราก็ต้องทำ
นั่น หุย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย หู สุดยอด
แล้วเอเลนกับเอเรนล่ะ
ซีดนี่มี เอ็น พี ซี ด้วยเหรอ
อาริเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้
เดี๋ยว รู้สึกว่าพี่แมนยูเคย
หมายถึงว่า คนที่กำลัง
บอกแล้วนะ
นั่นเหรอ
เออเซิร์ฟ
มันไม่ทันแล้ว
เซิร์ฟนี้มี เอ็นพีซีด้วยนะฮะ
ฉันว่า เอเรนต้องทำได้อะ ไหน ฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากล่อมันมาที่มุมของเมือง จะฝืนสู้กับพวกไททัน
เฮ้ย
ก็จะมีแต่การสูญเสียนะ เราจะปล่อยให้พลทหารตายอย่างไร้ค่าไม่ได้
อุ้ย เอ็น พี ซี
แล้วตอนนี้พวกที่ตายไป้
โอ
ก็ไร้ค่างั้นเหรอ
เหลือเยอะมาก
ที่เป็นแรงผลักดัน
เฮ้บ้านลาวาน่าสนใจ น่าสนใจ
ให้พวกเราลุกขึ้นสู้ต่างหากล่ะ
แหลกแหลก แหลกแหลก แหลก
พวกเราต้องสูญเสียให้น้อยที่สุด ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
มรกตสามเม็ดสี่เม็ดนะ
นายแน่ใจเหรอ ก็แน่ใจสิ เอาพวกเราเองก็อย่าตายแล้วกันนะ ถ้าเป็นไปได้
เอียนบ้าไปแล้วเหรอ
ทำยังไงมนุษย์ถึงจะชนะไททันล่ะ ริโคตอบฉันมาสิ ต้องมีวิธีไหนที่ทำให้เราแก้สถานการณ์นี้ได้
ไปอ่ะกลับว่า
วิธีที่รักษาเผ่าพันธุ์
ไปบ้านเราเถอะ
วิธีที่ไม่มีการสูญเสียวิธีที่จะเอาชนะไททันที่มีพลังเหนือ มากกว่านี้ไหม
ไปละ แหลกชิป
ที่เอาชนะพวกไททันฉันเองก็ไม่รู้หรอก
ไปเถอะ
ถ้ารู้พวกเราคงไม่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น
อันนี้ผม <laughs> พาร์ทนี้ผมก็ไม่มาทำอะไรมากนะฮะ
เราต้องทำหน้าที่ให้สุดความสามารถ แม้จะต้องแลก มันด้วยชีวิตก็ตาม น่าสมเพช แต่มันก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่มนุษย์อย่างเราทำได้ โอ้ เจ้าหมอนั่น ถึงมันจะไม่มีหลักประกันว่า เขาจะช่วยพวกเราก็ตาม
ไปเถอะ ไปเถอะ ทางนี้อาจจะไม่ค่อยนานก็ได้นะ เออ จริงดิ
เรื่องนั้นน่ะฉันรับไม่ได้
ทราย
ริโค
แต่ฉันจะทำตามแผน ฉันว่าที่นายพูดมาเนี่ยก็มีส่วนถูกเหมือนกัน ฉันต้องทำให้มันรู้จักความน่ากลัวของมนุษย์ที่กำลังดิ้นรน ฉันไม่อยากตายแบบหมาข้างถนน
อ่า
ไททันขนาดสิบสองเมตรที่อยู่ด้านหลังหน่วยของฉันจะจัดการ
ไปกันเถอะ เราต้องจัดการสองตัวข้างหน้า
ไอ้ห่า โทษทีนะครับผมความหยาบเมื่อกี้
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ ฉันก็กังวลเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะให้เธอไปที่ไหน แต่ถ้าเธอได้รับอิสระเหมือนภารกิจแรก ให้เธอแสดงทักษะได้เต็มที่ เราเป็นการปกป้องคนทักษิณ
นี่ นี่วางเตียงรอเรียบร้อย ยีด ยึดเป็ดเลย ต่อไป ไปหาทรายนะฮะ
ทำไมอวัยวะที่เสียหายไม่ฟื้นฟู คือการบาดเจ็บของเรื่อง
หลังบ้านเรานี่เอง เย้ยของนี่มันเฟี้ยวฟ้าวจัง
ของเจ้าเอเรน เหนือสิ่งที่จะทำให้เอเลนกลับคืนมาร่าเริงอีกครั้งหนึ่งเธอเอง พอเถอะ ถึงนายจะคิดไปก็ไม่มีทางกลับมาได้ ในตอนนี้
เฮ้ยเอ้ยยังไง
ฉันต้องไปทุกอย่างที่ทำได้
หลังบ้านเราอะฮะ นั่นไงทราย
เอเรน มันเกิดอะไรขึ้น
ไป ครบหกอันแล้วก็กลับนะครับ คลิปละสอง ผมจะลงวันละสองคลิปนะ เดี๋ยวอาจเป็นไปได้ก็สามคลิปก็ได้นะอ๋อ ถ้าใครอยากให้ผมลงคลิปเยอะๆนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ไปเลยเข้าตรงนี้แม่งเลย เดี๋ยวผมเฉลยตอนท้ายคลิปละ ผมจะให้ดูบ้านผมพาร์ทหน้ากันแล้วกันนะ
เอเรน นายทำอะไรของนายนะเอเรน
อ่ะ
พวกเรา จะต้องยอมให้เจ้าไททันรอดไปจากจุดนี้ได้
รอแป๊บนะ
และพยายามล่อมันให้เข้ามาใกล้ที่สุด เข้าใจไหม
แป๊บนึงนะ
พวกนั้นไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปปะทะ ทหารฝึกหัดจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามคน ถ้าถึงกำแพงปีนขึ้นไปทันทีห้ามตายกันแล้วกันบางทีถ้าพวกไททันออกนอกเส้นทางแล้วก็ฆ่ามันซะ
อ่ะฮะ เฮ้ย
อีนั่นเหรอ
เฮ้ยเอ้ย
ปืนนะ
ตัดไม้รอกัน
สถานการณ์แบบนี้เราต้องปฏิบัติตามวิธีนั้นวิธีเดียวอย่างนั้น
เธอคิดว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้เหรอ ฮะฮะ ไม่เฉียดซ้ายไปได้ครับ
ตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆนะ ตัดไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ <laughs> บ้าเหรอ มันเกี่ยวกันเหรอ
งานเข้าแล้วข้างหลังนะ
สิบเก้านาทีไหม ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากลองดูนะ
เข้าไป ฝากข้างหลังด้วย
รับทราบ
อย่ามันเข้าถึงตัวเยเกอร์ได้ หยุดพวกมันที่นี่รับทราบ
เสร็จ
ที่มันอยู่ก็ชุด แต่สองหน่วยนักธนูสี่ตัวไม่ลง
เย็ด เย็ดเค ได้มาแล้ว เฮ้ย เฟี้ยวฟ้าวมากอะ
พวกมันถึงแห่มาที่นี่ได้ ทั้งที่ก็มีคนอยู่นี่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น เอเรนคงดึงพวกมันมาหา
อ่ะฮะ อ่า ผมไม่ลองสิบเก้านาทีมั้ง
เอเรนก็คงล่างไททันของตัวเองไม่ได้
นะยังไม่จบนะ
ก็คงไม่มีความหมายหรอก แผนการล่ะล้มเหลวนะสิ ทุกคนทิ้งทางไม่ได้ ปล่อยเอาไว้แบบนี้ทุกคนคงจะแห่มาฆ่าพวกเราหมดนะ จากด้านหลังศีรษะตรงท้ายทอย กว้างหนึ่งเมตร
เก็บไปก่อน
แนวนอนสิบเซนติเมตร
ฐานนี่ก็เยอะอยู่พอดูนะ
ผมจะพาเอเรนออกไปจากที่นี่ มิคาสะช่วยคุ้มกันผมจากไททันให้ด้วยนะ จะทำอะไรอ่ะ ผมจะเอาเอเรนออกมาจาก
เนื้อผมก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ ไม้เหมือนกัน
ไม่แน่ว่า มันอาจจะเกี่ยวข้องกับปริศนาเรื่องตัวตนที่แท้จริงของไททัน
อ่าครับ
ไม่ต้องห่วง
โอเค part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะฮะ
ตรงกลาง
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ
เท่านั้นเอง
อะไรวะ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันนะครับ ที่ผมลงคลิปนะ
ทำอะไรบ้าๆ
โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอง